พี่เขาบอกว่าลูกยังตัวน้อยอยู่ไม่น่าให้ไปหาเงินเงินก็มีอยู่แล้ว
หมายถึงอะไรที่ถ่ายรูป
ที่พาน้องไปถ่ายรูปแรกเกิดอะ
อ๋อ น่าจะเป็นคุณพี่ที่จะมีอายุสักนิดนึงแล้วมั้งคนเนี้ย เนาะไม่เป็นไรไม่โกรธกัน ถือว่าอาจจะเข้าใจผิด ไม่ได้ให้ลูกไปหาเงินนะครับ แค่เอาลูกไปถ่าย เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำ เพราะลูกก็คงจะอายุแค่ สามอาทิตย์ แค่ครั้งเดียวในชีวิต ดังนั้นเนี่ยพอลูกอายุแค่สามอาทิตย์ครั้งเดียวในชีวิต ก่อนจะครบหนึ่งเดือน เราก็เก็บภาพความทรงจำเอาไว้ให้เขา เพื่อที่ตอนโตมาเขาจะได้เห็นตัวเอง ว่าตอนที่เขาสามอาทิตย์เนี่ยเขามีความน่ารักขนาดไหน นะครับ เพราะว่าพอมันเลยสามอาทิตย์ไปมันก็จะไม่มีสามอาทิตย์นั้นอีกแล้ว นะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเอาลูกไปถ่ายถ่ายรูปนะครับ ไม่ได้มีใครจ้างนะครับ ไม่ได้มี
เขาเห็นหนูเอา cushion ไป ไปให้ลูกถ่ายปะ
อ๋อ ก็อาจจะแบบ จ้างด้วยนม นะฮะสามออน
<laughs> ปั๊มนมวนไป
นมสามออนแปดมื้อ
อ่า
นะฮะ ก็
ค่าจ้างน้อง
ค่าจ้างน้องนะครับ อัดด้วยนมไปก่อนช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ แต่อย่าเป็นห่วงเยอะเลยครับ เราก็พยายามจะดูแลลูกเราให้ดีที่สุด พยายามพอไม่มีรูปลงก็ มีคนมาบ่นว่าไม่เห็นเอารูปน้องมาลงให้ดูบ้างเลยนะครับ
พอลงปุ๊บ
พอลงปั๊บก็จะบอกว่าเอาลูกมาหากินนะครับ ไม่มีใครจ้างลูกผมทั้งนั้นนะครับ พราวฟ้าจ้างด้วยนมสามออนแปดมื้อต่อวันนะฮะ แล้วก็แค่เอาตลับ cushion ไปให้ลูกได้ถือเป็น prop เฉยๆ
มันธีม beauty ไงเดี๋ยวนี้เขามีถ่ายแบบแบบเด็กแรกเกิดมีหลายๆธีมเนาะ
เออ ธีม beauty อ่า
ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็ถ่ายในโรงพยาบาล
ครับ
ได้เอ๊ะไหนโชว์ซิเมื่อกี้ใครส่งรูปหนูมาตอนเด็กๆว่าว่า
หืม คุณแม่หนูไง คุณแม่ คุณแม่แม่จ๋าส่งมาให้ดู
ว่าหนูน่ารักไหมดูสิ
ตอนเด็กหน้าตาไม่ค่อยพร้อมในการถ่ายรูปเท่าไหร่ นี่ดูดิ
น่ารักปะ
นี่คือพราวฟ้าตอนเด็ก
เหมือนเอ้ยเหมือนนะชาเลยอะ เหมือนนะ
เรา เราห้องเบอร์ห้าเหมือนกันนะ
ห้องเบอร์ห้า
ห้องเบอร์ห้าเหมือนกัน
ของนัชชาห้าหนึ่งห้านะคะ
ครับ เอาละ
พรุ่งนี้วันที่สิบหก
นะครับ อ่า ครับไปตีเอาเอง สรุปแล้วก็คือสรุปแล้วก็คือว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับผม
บอกเฉยๆ
ไม่ต้องกังวลนะครับ การออกไปคือออกไป สามชั่วโมงแล้วก็กลับมานะครับ ไม่ได้ออกไปแบบทั้งวัน ไม่ได้ออกไปแบบหามรุ่งหามค่ำนะครับ ถ่าย สามชั่วโมงเสร็จก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านต่อนะครับ มีพยาบาลดูแลอย่างดี มีพี่เลี้ยงดูแลอย่างดีนะครับผม ดังนั้นแล้วปลอดภัยนะครับผม ปลอดภัยไม่เหนื่อยเกินไปนะครับผม ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณมากครับ